ผีกับภูมิ และการอุทิศส่วนบุญกุศล หนึ่งในข้อสงสัยที่มนุษย์มักถามอยู่เสมอคือ เมื่อเราทำบุญอุทิศให้ญาติผู้ล่วงลับ เขาจะได้รับหรือไม่ และถ้าได้รับจริง เขาจะได้รับในฐานะใด คำตอบที่ตรงที่สุดคือ ได้รับเหมือนกัน แต่ใช้ประโยชน์ต่างกัน หนึ่ง ผี ความคิดที่ยังวนเวียน ผีในความหมายเชิงจิตวิญญาณ คือความคิดที่ยังล่องลอย ยังไม่ยอมรับว่าตนพ้นจากความเป็นมนุษย์แล้ว เมื่อได้รับบุญกุศลจากการอุทิศ ผลบุญนั้นแปลเป็นการบรรเทาความหิวกระหายทางความคิด เขายังคิดว่าตนต้องกิน ต้องอิ่ม ต้องยังชีพเหมือนมนุษย์ บุญจึงถูกใช้เป็นเพียงการคลายเวทนาชั่วคราว เหมือนผู้ที่ยังห่วงอาหาร แต่ไม่อาจลิ้มรสได้จริง ได้เพียงความอิ่มใจที่ช่วยให้จิตเบาบางลง สอง ภูมิ ความรู้สึกของการยึดเป็นตัวตน ภูมิหมายถึงฐานของความสำคัญมั่นหมาย ความรู้สึกว่าตนยังมี ยังเป็น ยังครอบครอง เมื่อได้รับบุญกุศล ผลบุญนั้นจะถูกยึดถือเป็นสมบัติของตน ไม่ใช่แค่บรรเทาเหมือนผี แต่กลายเป็นพลังค้ำจุนให้ภูมินั้นดำรงอยู่ จิตที่ยังสำคัญมั่นหมาย จะใช้บุญเพื่อเสริมการเป็นอยู่ เช่นเดียวกับคนรวยที่มีทรัพย์มาก ก็ยังยึดว่าทั้งหมดเป็นของตน สาม เหตุผลที่ต่างกัน แต่แก่นเดียวกัน ทั้งผีและภูมิต่างก็ได้รับผลบุญกุศลเหมือนกัน แต่สิ่งที่ทำให้ผลปรากฏต่างกันคือ สภาพจิตของผู้รับ ผีเท่ากับยังวนเวียนกับความคิดว่าตนยังเป็นมนุษย์ที่ต้องกิน ภูมิเท่ากับยังสำคัญมั่นหมายว่าสิ่งที่ได้รับคือของฉัน ดังนั้นบุญที่ส่งไปไม่เคยสูญหาย แต่จิตผู้รับเป็นตัวกำหนดการใช้ สี่ ข้อสรุปเชิงธรรม มนุษย์ที่อุทิศบุญกุศลให้ญาติผู้ล่วงลับ จึงไม่ควรสงสัยว่าบุญถึงหรือไม่ แต่ควรเข้าใจว่า ถึงแน่นอน แต่ใช้แตกต่าง การทำบุญไม่สูญเปล่า แต่จะถูกแปรเปลี่ยนไปตามความคิดความรู้สึกของผู้รับ เพราะแม้ในโลกวิญญาณ ดวงจิตเหล่านั้นก็ยังคิดว่าตนเองเป็นมนุษย์อยู่ดี นี่แหละ คือคำตอบที่ทั้งผีและภูมิมีร่วมกัน